บาปที่ทุกคนมองไม่เห็นนะ วิบากที่ทุกคนไม่รู้ เวลามีลูกนะรักลูกมากเลย รัก เอาใจใส่ดูแลทำทุกอย่างที่จริงเนี่ยบาปมันแสดงผลนะ คนที่ลืมพ่อแม่บาปมันแสดงผลให้เราเห็นเลยนะว่าเออเรา เราดูแลลูกยังไง พยายามหาสิ่งที่ดีๆให้ลูกยังไง พาลูกไปเที่ยว พาลูกไปดูหนัง พาลูกไปกินโน่นกินนี่ หาเสื้อผ้าดีๆเนี่ยคือบาปพ่อแม่ก็เคยทำแบบนี้กับเรา แต่เรากลับลืม แต่จริงๆจริงๆมันก็ไม่ลืมนะ มันบาปอันนั้นน่ะ มันมาทำกับมามาส่งผลให้กับตัวเองว่าตัวเองเป็นแบบนี้ เพื่อที่จะให้สำนึกบุญคุณของพ่อแม่ แต่หลายคนไม่คิดไง หลายคนไม่คิดก็มาดูแลครอบครัวลืมพ่อลืมแม่ มาดูแลครอบครัวของตัวเองนี่กรรมมาแสดงผลนะ น่าจะนึกได้กันว่าเออเมื่อก่อนพ่อแม่ก็ดูเราแบบนี้ว่ะ แล้วทำไมเราถึงไม่กลับไปดูแลพ่อแม่ของเราบ้างวะ ไอ้พ่อแม่ของเรารวยเนี่ยพ่อแม่ของเราก็ปรนเปรอเราทุกอย่างใช่ไหม แล้วถ้าเรารวยเราก็กลับมาปรนเปรอลูกเราทุกอย่างเช่นกันเหมือนกันเลย เหตุผลนั้นเดียวกันคือความรัก ถ้าพ่อแม่ลำบากนะ แล้วถ้าเราลำบากเราก็เลี้ยงลูกของเราเหมือนที่พ่อแม่เลี้ยงเรา แต่แปลกนะ กลับนึกไม่ได้ กลับทำกลับทำอยู่ตรงเนี้ยตรงนั้นทั้งที่เออเมื่อก่อนพ่อแม่เราก็เลี้ยงเราแบบนี้นะแล้วทำไมถึงไม่ไปดูแลพ่อแม่กันเหมือนที่กับที่เรากำลังดูดูลูกอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เราทำหน้าที่พ่อแม่แล้วใช่ปะ เราก็ต้องกลับไปเราก็ต้องกลับนึกย้อนแม้ว่าในฐานะที่เราเป็นลูกไงเมื่อก่อนพ่อแม่ดูแลเรายังไง พ่อแม่ก็คงเป็นแบบนี้นะท่านก็คงดูดูแลเราแบบนี้เหมือนที่เราดูลูกในตอนนี้ เออเราน่าจะกลับไปทำหน้าที่ของลูกนะ ที่เหมือนกับที่ท่านท่านเคยดูแลเราอะ ตื่นมาหุงข้าว ส่งเราไปโรงเรียนและตอนเนี้ยเราก็กำลังทำแบบนี้อยู่เหมือนกับที่พ่อแม่ทำเมื่อยี่สิบสามสิบปีก่อน แต่แปลกนึกไม่ได้นะ กลับลืมกลับลืมคนที่เลี้ยงดูเรามาเหมือนกับที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้กลับลืม กลับลืมเราเคยเราเคยลืมลูกไหมว่าเออลูกเราต้องกินข้าววันละกี่มื้อลูกเราต้องมีเงินไปโรงเรียนเท่าไหร่ เราไม่เคยลืมเลยใช่ไหมอ่ะ แต่ทำไมเราถึงลืมพ่อแม่ที่เคยทำแบบนี้เหมือนกับเรา แปลกเนาะ แปลกจริงๆนะ เราลืมไปว่าเมื่อก่อนพ่อแม่ก็ทำแบบนี้กับเรา เราน่าจะเราน่าจะหันกลับไปดูแลพ่อแม่ เพราะท่านเคยทำแบบนี้กับเราและตอนนี้ มันกรรมมันแสดงผลอยู่เลยให้เห็นชัดเจนว่าเออเมื่อก่อนพ่อแม่เราก็ทำกับเราแบบนี้ดูแลเราแบบนี้ ใส่ใจเราแบบนี้ แต่ก็แปลกนึกกันไม่ได้นะ นึกกันไม่ได้ ควรกลับมาคิดแต่ว่าเมื่อก่อนที่เรายังเด็กๆนะ พ่อแม่ก็ทำกับเราแบบนี้ แล้วพอมาถึงเวลานี้ เราก็กลับมาแสดงผลแล้วไงว่าเราก็เราก็ทำกับลูกของเราแบบนี้ แล้วเรามีความรู้สึกยังไงกับลูก เออเรามามีความรู้สึกยังไงกับลูก ต้องการให้ลูกเป็นเด็กดี ต้องการให้ลูกฉลาด ต้องการไปที่ไหน ลูกเราไปที่ไหนก็ให้มีคนรักให้มีคนชม ต้องการให้ลูกมีความสุข นั่นก็คือเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน สี่สิบ ปีก่อน พ่อแม่เราก็ทำแบบนี้แล้วรู้สึกแบบนี้ แต่เรากลับลืมคนที่รู้สึก รู้สึกแบบนี้เหมือนเราที่กำลังเป็นกับลูกในตอนนี้ได้ยังไง เราลืมไปนะ เราลืมไปว่าเมื่อก่อนนะ สามสิบ สี่สิบ ปีก่อน พ่อแม่เราก็ทำแบบนี้กับเรา แล้วพอมาถึงอย่างนี้นะ กรรมมันแสดงผลเหมือนกัน เราก็ทำแบบนี้กับลูกเราเหมือนกัน แล้วทำไมเราถึงลืมพ่อแม่ของเรา กลับไปดูอรหันต์ของตัวเองบ้างนะ กลับไปดูแลพ่อแม่ตัวเองบ้างนะ ตอนที่พ่อแม่เลี้ยงเรา พ่อแม่ไม่ได้คิดว่าพ่อแม่รวยหรือจน แต่พ่อแม่ทำหน้าที่ด้วยความรักด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะ เห็นเห็นแล้ว ว่าการกระทำแบบนี้นะ เมื่อก่อนพ่อแม่เราก็ทำกับเราแบบนี้ แต่มาณตอนนี้เราก็ทำกับลูกของเราแบบนี้ เพราะฉะนั้นความรักที่พ่อแม่มีให้เรา ก็เหมือนกันตอนนี้กับที่เรามีความรัก ให้ลูกๆของเราและหวังดีกับลูกของเรา กลับไปดูอรหันต์ของเรานะ แล้วนึกว่าเนี่ยกรรมมันแสดงผลแล้วว่า เมื่อก่อนเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนพ่อแม่ก็ทำกับเราแบบนี้ มาถึงเวลาตอนนี้นะ เราก็ทำแบบนี้กับลูกๆกับของเราเหมือนกัน แล้วรักเรารักลูกที่สุด ไม่ต้องรอให้รวยนะ ไม่ต้องรอให้มีเงินก่อนแล้วถึงจะกลับไปเลี้ยงดูพ่อแม่ เพราะพ่อแม่เลี้ยงลูกกี่คนท่านก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะต้องรวยก่อนแล้วถึงจะเลี้ยงลูก ท่านเลี้ยงลูกของท่านทุกคนด้วยความรัก กลับไปดูแลอรหันต์ กลับไปตอบแทนอรหันต์ แล้วขอให้ทุกๆคนมีความสุขและนึกได้ว่าเออพ่อแม่ก็ทำกับเราแบบนี้เนาะ เราควรจะไปดูแลท่านเมื่อถึงเวลาตอนนี้เราเป็นพ่อเป็นแม่แล้ว แล้วเราก็ดูแลของลูกแบบที่พ่อแม่เราดูแล เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ลูกๆควรจะไปดูแลพ่อแม่เช่นกัน ขอให้ทุกคนนึกถึงพ่อแม่นะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข และดูแลลูกของตัวเองให้มีความสุข ความรักพ่อแม่ ที่รักเรา แล้วความรักที่เราให้กับลูกเรา มันเหมือนกันอย่างเดียวกัน ขอให้ทุกคนมีความสุข